สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดครับ ซ้อมกีฬาเสร็จแล้วออกมาล่าครับ เหมือนเดิมครับพี่น้อง พี่ใหญ่ครับ นี่พี่ใหญ่ครับ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วพี่ใหญ่เฮานี่ นี่บ่ได้ออกหมายมาเป็นปีครับพี่ใหญ่ พี่กลางครับ ชายกลาง ชายกลาง สวยงามครับ เหมือนเดิมครับ หมานๆ เด้อ ชายกลางเลย แล้วก็สุดท้ายครับ น้องเล็ก นี่น้องเล็กครับ สีขาว ผู้ใดสิหมานครับพี่น้องมื้อนี้ กับคลองส่งน้ำครับ พุ้นน่ะ ปลาขึ้นอยู่ครับ เขาได้ฝั่งพุ้นครับ ประมาณ 10 โลครับเมื่อกี้ สุดยอดเลย ไอ้ตรงนี้ครับนี่พี่น้อง เอาขึ้น 10 โลครับ บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องนี่ นี่คนติดตามพุ้นน่ะ นั่งเฮ็ดเอเล่อยู่ กางเต็นท์ให้พร้อมพุ้นน่ะ มิดฟิลด์ก็คักขนาด เอ้ย คัก
เอาแล้วทำไมไม่ใส่บูทลงไปข้างล่าง
บรรยากาศ โอ้ รถปานงานวัดพี่น้อง
มาเลย
พี่น้องมาตกปลากันวันหยุดครับ
เอาขึ้นรถ
สุดยอดบรรยากาศครับ นะ โอ้ รถคักกว่างานวัด บรรยากาศคลองส่งน้ำครับพี่น้อง อี อู้น คลองส่งน้ำครับพี่น้อง บรรยากาศชิวๆ ครับพี่น้อง มาลุ้นครับ พี่ใหญ่ชายกลางน้องเล็กสิได้ปะครับ มันมาเด้อพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจครูหลุนครับ เอาละเด้อ เอาละเด้อ มันหมานพี่น้อง พี่ใหญ่ชายกลางน้องเล็ก จัดไปครับ คลองส่งน้ำครับ บรรยากาศยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง ปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ เดี๋ยวมันมากินเหยื่อครับ รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง จวดปะ นี่นี่ กินใกล้ๆ นี่ว่า โอ้ย เห็นปะครับ นะ ตัวให้กำลังใจอ่ะ เออนะ โอ้ย คักขนาด เอาไป ลุย นี่พี่น้อง ปลามากินใกล้ๆ นี่นะ น้องสาว แหหว่านซะบ่ อดบ่ได้แหหว่านเลยครับ <laughs> มาตกปลาฝึกสมาธิพี่น้อง เห็นบักแฮงพี่น้อง เห็นบ่เมื่อกี้นี่ น้ำกระจายเลย มันกางเต็นท์มาประมาณใช่ปะ ใส่หน้าใส่ตา คลองส่งน้ำนะครับ สมุทรปราการครับพี่น้อง ปลาเขาพี่น้อง เวลาผ่านไปสักพักนี่ครับ ยังเงียบครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับพี่น้อง พี่กลาง พี่กลางมีอาการน้อยๆ ครับ น้องเล็กกับพี่ใหญ่ยังบ่มี ใส่ขนมปังไส้เดือนครับพี่น้อง จวดๆ คนต้องพูดหลายเนี่ย เป็นอย่างนั้นเนาะ สู ปลาขึ้น ปลาขึ้นดีแท้ บ่กินเบ็ดว่ะ ปลาขึ้นใหญ่แฮงเนี่ยพี่น้อง เห็นขาววับวับวับเลยพุ้นนะ อู้ แล่น เอามือไปมุดเอาสิบ่ น่ะ เบิ่งเปรียบพี่น้อง ขึ้นแฮงแท้ พี่ใหญ่มีอาการพี่น้อง ดึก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  เดี๋ยวมันดึกดึกไปเบิ่งไกลๆ มีอาการครับ ดึกๆ นี่ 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 เอาลุ้นครับ สิเป็นปลาหยังพี่น้อง พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ โอ้โห ขึ้นม้วนหัวโซ่ ครับ พี่ใหญ่ มาดูครับพี่น้อง ผู้ใดสิหมานครับ เรียงกันรับทราบ 10 กว่าหลัง พี่ใหญ่ ดึงบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นๆ ครับ พี่ใหญ่จะเป็นปลาหยัง จัดไปพี่ใหญ่ครับ สูตรใหม่ครับพี่น้อง ร้อยรูปพวงมาลัยครับ เหยื่อปลา เดี๋ยว เปิด ยาว เป็นศอกครับพี่น้อง ครับ บ่มันกินบ่บัดนี้ <laughs> ได้คักละ ฟุก เก่งแท้พี่น้อง ปลาพี่บ้าเก่งแฮง สุดยอดครับ ปลาบ่กินครับ โอ้ เสียดาย ฟังเพลงครับพี่น้อง มาฟังเพลง <laughs> ปลาบ่กิน มาฟังเพลงบรรยากาศครับ สุดยอด คลองส่งน้ำบรรยากาศสุดยอดครับ คนเริ่มหายนะครับ ปลาบ่กิน แต่มีเพลงฟังครับ พุ้นนะ ฟังพุ้น เป็นตาม่วนใช่ปะ โอ้ จวดจาดกันแท้ พุ้นนะ พุ้นนะ <laughs> สุดยอดครับ ม่วนๆ